สวัสดีค่ะเด็กพบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ค่ะครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาตวงน้ำกันค่ะ นะคะเราจะตวงยังไงเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆอุปกรณ์ครูเก๋นะคะก็จะมี แก้วนะคะตวง2ใบนะคะที่มีขนาด30 มรนะคะ2ใบนะคะลูก แล้วก็มีน้ำสีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ เราจะเทอันแรกนะคะ เด็กๆบอกปริมาณคุณครูได้ไหมคะลูกเท่าไหร่คะ5นะคะ5 มรนะคะ แล้วจะมาเท แก้วที่2กันค่ะ เท่าไหร่คะลูก10 มรใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆเราจะนำ2แก้วนี้มารวมกันค่ะ มี5กับ10นะคะ5กับ10รวมกันได้เท่าไหร่คะลูก จืด ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ5กับ10รวมกัน ได้15ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเราจะรวมเพิ่มขึ้นไปนะคะ เรามาดู15 15เราจะรวมกับ เท่าไหร่ดีคะ15เท่ากันแล้วค่ะเด็กๆเราจะเอา15กับ15มารวมกันหรือบวกกันนะคะ เราจะเทรวมกันค่ะเด็กๆ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ15บวก15เป็นเท่าไหร่คะ เป็น30นั่นเองค่ะ เรามาเปลี่ยนโจทย์ใหม่กันนะคะเด็กๆเราจะเทถ้วยแรกค่ะเด็กๆที่ เท่าไหร่คะ10เรามาดูที่10บวกกับ20จะเป็นเท่าไหร่คะ10บวกอะไรคะเด็กๆ10บวกกับ20เป็นเท่าไหร่เอ่ยเราเอามารวมกัน เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆใช่แล้วค่ะ30นั่นเองค่ะ เด็กๆก็ลองไปทำดูนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะเรา เรียนรู้วิธีการเท ตามขีดหรือการตวงนั่นเองนะคะเด็กๆแต่เราจะเอามารวมกันตวงเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็คือการบวกนะคะเด็กๆเป็นการบวกจากรูปธรรมนั่นเองค่ะ